สวัสดีครับ วันนี้เราจะชวนคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ ลองย้อนเวลากลับไปประมาณปีพศ 2543 นะครับ ยุค Y2K ยุคที่แบบอินเทอร์เน็ตยังต้องต่อสายโทรศัพท์ มือถือก็ยังเป็นจอขาวดำอยู่เลย
ค่ะจำได้เลยค่ะบรรยากาศตอนนั้น
ครับ แล้วคำถามสำคัญที่เราจะมาสำรวจข้อมูลกันวันนี้ก็คือ ถ้าเป็นบัณฑิตจบใหม่ เข้ารับราชการยุคนั้นเนี่ย เงินเดือนมาตรฐานตอนนั้นคือ 6,390 บาท เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ด้วยเงินเท่านี้
ค่ะ พอฟังตัวเลข 6,390 ตอนนี้อาจจะเอ๊ะ น้อยทั้งเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องมองเทียบกับค่าครองชีพตอนนั้นด้วยนะคะ คือมันต่างจากปัจจุบันเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ใช่ครับ ตัวเลข 6,390 นี้ผมเห็นแล้วก็ สงสัยเลยว่าจะพอใช้จ่ายจริง ๆ เหรือครับ ในชีวิตประจำวันพอยกตัวอย่างค่าใช้จ่ายพื้นฐานให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลราคาสินค้าปี 2543 นะคะข้าวแกงทั่วๆไปเลย เลือกกับข้าวอย่าง 2 อย่างนี่ก็จะอยู่ประมาณ 15 บาท 20 บาท ประมาณนี้ค่ะ
15-20 บาท
ใช่ค่ะ ถ้าเราคิดง่าย ๆ ว่าทานแบบนี้ 3 มื้อทุกวันนะคะ เดือนหนึ่งก็อาจจะตกราวๆ1,800 บาท
อือหือ
ส่วนค่าอื่น ๆ อย่างค่าหอพัก ถ้าเป็นห้องพัดลมธรรมดาธรรมดาค่าเช่าก็จะอยู่แถวๆสัก1,100ถึง1,500
ครับ
บวกค่าน้ำค่าไฟไปอีกก็อาจจะสัก 300ถึง500 บาท
รวมๆแล้วค่ากินค่าอยู่พื้นฐานนี่ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ประมาณนั้นค่ะ 3,000 นิด ๆ ก็คือเหลือเงินอีกประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
สำหรับค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ทั้งหมดเลย ทั้งค่าเดินทางของใช้ส่วนตัวหรือว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด
ใช่ครับ ค่าเดินทางอย่างรถเมล์นี่ก็ถูกมากนะครับ เริ่มต้น 3บาท50 สตางค์หรือ 5 บาทเอง
โห หรือถ้าแบบสิ้นเดือนจริง ๆ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ซองละ 5 บาทเองค่ะ
ก็ถือว่าค่าใช้จ่ายพื้นฐานมันก็ยังพอไปได้นะครับ ถึงเงินเดือนจะไม่สูงมาก
พอประคองไปได้ค่ะ แต่ก็มีบางอย่างที่แบบดูแพงสวนทางไปเลยนะครับ อย่างที่คุยกันเรื่องมือถือ Nokia 3310 ตอนนั้นฮิตมาก
อ๋อใช่เลยครับ
ราคาเครื่องเปล่านี้ก็ปาเข้าไป 6,000 7,000 หรือ 8,000 บาท
ใช่ค่ะ คือแบบแทบจะเท่าเงินเดือนทั้งเดือนเลย
นั่นล่ะค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก มันสะท้อนเลยว่าเทคโนโลยีบางอย่างตอนนั้นเนี่ย การจะเข้าถึงได้มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ คือต้องใช้กำลังซื้อสูงมากเมื่อเทียบกับรายได้ทำให้การจะซื้อของพวกนี้ต้องคิดหนัก หรือบางทีก็อาจจะยังซื้อไม่ได้เลย
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องว่า แล้วเขามีกลยุทธ์หรือว่า เทคนิคเอาตัวรอดยังไงกันบ้างครับ นอกจากกินข้าวแกงราคาถูกแล้ว
ค่ะ จากข้อมูลที่ดูมานะคะ กลยุทธ์หลักๆ เลยก็คือพยายามคุมค่าใช้จ่ายคงที่ให้ได้มากที่สุด อย่างแรกเลยคือเรื่องที่พัก ก็จะพยายามหาหอที่มันใกล้ที่ทำงานมากๆ หรือแบบเดินไปทำงานได้เลยยิ่งดี จะได้ตัดค่าเดินทางไปเลยค่ะ
อ๋อ ประหยัดค่ารถไปได้เยอะ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องมือถืออย่างที่บอกว่ามันแพง ค่าโทรค่าส่ง SMS ตอนนั้นก็แพงมากนะคะ
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะเน้นรับสายอย่างเดียว หรือบางคนก็อาจจะยังใช้เพจเจอร์อยู่เลย การจะโทรออกแต่ละทีนี่คือต้องคิดดีๆค่ะ
แล้วพวกการสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงนี้เลยครับ คงต้องวางแผนกันน่าดูเลย
แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนัดเจอกันแบบปลายเดือน หลังเงินเดือนออกอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลือกร้านที่มันราคาย่อมเยาหน่อย ไม่ได้หรูหราอะไรมาก ชีวิตมันก็เลยอยู่บนฐานของการวางแผน การประหยัดเป็นหลักเลยค่ะ ซึ่งมันก็สร้างแรงกดดันทางการเงินไม่น้อยนะคะ การจะเก็บเงินหรือจะลงทุนนี่ ถือว่าท้าทายมากสำหรับเด็กจบใหม่ยุคนั้น
ครับพอเราหันกลับมามองปัจจุบัน เงินเดือนเริ่มต้นปตรี เดี๋ยวนี้ก็อาจจะสัก 15,000 18,000หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ดูสูงกว่าเดิมเยอะเลย แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็เหมือนจะหนักขึ้นตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจุบันค่าครองชีพสูงขึ้นเยอะมากจริงๆ ทั้งค่าอาหารข้าวแกงเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเริ่มที่ 40 50 หรือ 60 บาทแล้ว
ใช่ครับ
ค่าหอพักถ้าจะเอาห้องแอร์ก็ต้องมี 3,000 บาทขึ้นไปแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งเทคโนโลยีมันก็เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวก หรือลดค่าใช้จ่ายบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ เช่นพวกแอป Delivery หรือการโอนเงินออนไลน์
อือหือ ก็สะดวกขึ้น
ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความคาดหวังทางสังคมเรื่องไลฟ์สไตล์ที่สูงขึ้นด้วยเหมือนกัน
แต่เรื่องสินค้าเทคโนโลยีที่ยกตัวอย่างไปตอนแรกก็น่าคิดต่อนะครับ ปี 43 ซื้อโนเกีย 3310 ใช้เงินเกือบทั้งเดือน พอมาตอนนี้ปี 67-68 การจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ อาจจะต้องใช้เงินเดือนหลายเดือน หรือว่าต้องผ่อนเอา
ใช่ค่ะ
มันก็สะท้อนว่ากำลังซื้อต่อสินค้ากลุ่มนี้จริง ๆ อาจจะไม่ได้ดีขึ้นตามตัวเลขเงินเดือนเสมอไปหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ มันชี้ให้เห็นความซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เวลาเราเปรียบเทียบข้ามยุคสมัย คือถึงแม้ตัวเลขรายได้มันจะเพิ่มขึ้น แต่ว่ากำลังซื้อจริง ๆ เมื่อเทียบกับของบางอย่าง โดยเฉพาะของที่มันกลายเป็นสิ่งจำเป็นในยุคปัจจุบันไปแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกันเสมอไป แล้วก็เรื่องการเข้าถึงสินเชื่อ หรือแหล่งเงินทุนต่างๆ มันก็ต่างจากเดิมด้วยค่ะ
สรุปแล้วก็คือการใช้ชีวิตด้วยเงินเดือนประมาณ 6,000 บาท ในปี 2543 เนี่ย แม้จะดูท้าทายมาก แต่ก็ยังเป็นไปได้นะครับ ภายใต้บริบทค่าครองชีพตอนนั้นที่มันต่ำกว่านี้เยอะ มันก็เป็นภาพสะท้อนชีวิตยุค Y2K ยุคเปลี่ยนผ่านที่มีความเรียบง่าย แต่ก็ต้องปรับตัวต้องบริหารจัดการกันเข้มข้นมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นบทเรียนเรื่องการปรับตัว การจัดการทรัพยากรที่มีจำกัด ซึ่งจริง ๆ เป็นทักษะที่ไม่เคยล้าสมัยเลยนะคะ บางทีการมองย้อนกลับไปแบบนี้ อาจจะทำให้เราได้ตั้งคำถามกับปัจจุบันเหมือนกันนะคะว่า พอปัจจัยแวดล้อมทั้งเศรษฐกิจสังคม เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ยนิยามของคำว่าการใช้ชีวิตให้อยู่รอด หรือแม้แต่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีในวันนี้ มันเปลี่ยนไปจากวันนั้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง น่าคิดเหมือนกันค่ะ